ลักษณะเนี่ยเหมือนชาวสวนมากกว่านะครับ มีไฟฉายอะไรพร้อมนะ
หาอะไรไม่รู้
ถ้า พี่มานั่งอยู่ในป่าแบบนี้นะครับ พี่เจอแล้วอย่าลงไปเด็ดขาดครับ
ไม่กล้าลงไปแล้วครับ
นะ
สวัสดีครับผมโบ้นะครับจากช่อง K&K นะครับวันนี้ผมได้มาห้างใหม่นะครับที่มีคนบอกว่ามีอาถรรพ์ ความเขียนในระดับหนึ่งมีเสือสมิง แสงอะไรสีแดงมันมีมากมายครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับ เอฟ ซี นะครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับชื่อเล้งนะครับ เอฟ ซี นะครับมาลองของครับ
แล้วก็ได้มากับแจ็คนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับแจ้งนะครับจากช่องเล่นกับผีนะครับนะก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะมาพิสูจน์กันครับว่าห้างนี้มีความลึกลับหรือว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับที่ นายพรานหลายๆคนเนี่ยเจอกันนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอหรือเปล่านะครับนะ ก็ขอให้เจอนะครับแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมนะครับ ใช่ไหมครับผม
ไม่กล้าครับ
ไม่กล้านะ
ป่าลึกด้วยครับ
อืมนะ นะถ้าเป็นผมก็ไม่กล้านะครับมาคนเดียวไม่กล้านะครับนะแต่ถ้ามีพี่พี เอฟ ซี ขอมาก็ต้องมานะครับนะ ให้พี่ บอก
เฮ้ย
ไปอะไรวะ
ไม่รู้
นู่นนู่นนู่นแดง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 
เอฟ ซี เห็นไหมครับ
เห็นเห็นเห็น
พี่พี่เจอ
เจอ
เดี๋ยวมีดไว้พี่เดี๋ยวมีดไว้
มาแล้วมาแล้วใกล้
เดี๋ยวมีดไว้พี่
ใกล้กันมา
พี่ถือมีดไว้
อันตรายครับ
นู่นครับทุกคนเห็นไหมครับไฟแดงๆนะครับ
คืออะไรวะพวก
เฮ้ยเหมือนมีคนอะ
ฮะ
เหมือนมีคนอะ
เหมือนเป็นคน
ใช่ใช่ เหมือนมีคนอะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เหมือนใส่เสื้อลายสก๊อตด้วย
เฮ้ย เฮ้ยนั่นใครอะ
เนี่ย
ไฟแดงๆหายไปเลย โผล่มาได้คน
เสื้อสมิงเหรอ
ไม่รู้ครับ เอฟ ซี
หาตัดอะไรอะ ฮะ
เหมือนจะมาหาอะไร
คนป่าเนี่ย
คนป่า พี เอฟ ซี บอกว่าเป็นคนป่านะทุกคนนะ แต่ผมดูลักษณะเนี่ยเหมือนชาวสวนมากกว่านะครับ มีไฟฉายอะไรพร้อมนะ
หาอะไรไม่รู้
ไม่รู้หาอะไรตรงนั้น
แจ็คผมแจ็คเหมือนคนไหมเนี่ยแบบเหมือนคนบ้างเลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ลอง
แต่ได้พี่สังเกตตรงที่เมื่อกี้มีไฟไฟแดงๆมานะมาด้วย
ใช่ครับเมื่อกี้ไฟแดงๆมาได้ไงไม่รู้
ใช่ เอฟ ซี ก็เจอนะครับ
พี่ลองตะโกนถามไปมาทำอะไรที่นี่ครับ
พี่มาหาอะไรครับ
ทุกคนตอนนี้ผมให้พี่
พี่ เอฟ ซี เข้า
พี่ เอฟ ซี เขา
เขาไม่ตอบอะไรเลย
ถาม เขาไม่ตอบอะไรเลยพี่
พี่มาหาอะไรครับ
ลองถามไปดูพี่ใช่คนหรือเปล่า
พี่ใช่คนเปล่าครับ
เหมือนไม่ตอบเราอ่ะ
ไม่มีการตอบโต้ครับทุกคนครับ
เขาเจอแล้ว
ฮะ
เขาเขา
น่าจะเจอเรานะถ้าเป็นคนเนี่ย
อืม พี่ครับ
น่ากลัว
พี่ครับ ดูเดิน เหมือนเหมือนหาอะไรอ่ะ
มาเจอของจริงด้วยตัวเองโอ้โห
ไม่รู้ค่ะ
โห
กลัวมากเลย
พี เอฟ ซี เป็นไงบ้างครับเจอแล้ว รู้สึกยังไงครับ
มันมันอยู่ใต้ห้าง
ใช่อยู่ใต้ห้าง เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างครับพี่
ไม่ไปไหนนะครับ
ใช่
อันนี้ พีเอฟซี
เหมือน
นะแบบถ้าเขาเรียกลงไปห้ามห้ามลงเลยนะครับ
ใช่พี่ห้ามลงไปนะถ้าเขาเรียกลงไปเนี่ย ถ้าเขากวักมือเรียกอะไรประมาณนี้นะครับนะ
อย่า อย่าลงไปเลยเด็ดขาด
ถ้าพี่มานั่งอยู่ในป่าแบบนี้นะครับพี่เจอแล้วอย่าลงไปเด็ดขาดครับ
ไม่กล้าลงไปแล้วครับ
นะ
นี่นะ
พี่ครับ
ใส่หมวกอะไรพร้อมเลยนะทุกคนนะ เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างครับ
เรียกก็ไม่ตอบเลยพี่ครับ หมื่นห้าอะไรอ่ะ
ไอ้โบ้เหมือนไม่มีเงาอะ
เฮ้ย
ฮะ
ใช่ใช่
มีเงาเปล่า
พี่ เอฟ ซี ลองลองดูมีเงาไหม
มอง
เหมือนไม่มีเงาอะพี่
เออว่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เจอเงาอะทำอะไร เขาหันไป
กำลังหาอะไรในกระเป๋าครับนะ ไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะมีพวก
เราก็ไม่กล้าลงนะทุกคนนะ ที่มือเนี่ยมีมีดด้วยนะครับ
เมื่อกี้มาจากด้านนู้นครับทุกคน
ใช่เมื่อกี้มาจากฝั่งนู้น
มาจากด้านนู้นแล้ว
เห็น
เดินมาแบบเหมือนจะว่าเจอเราก็ไม่ใช่นะแต่เราถ้าเป็นคนนะเราส่องขนาดนี้ต้องมองขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ต้องมีมองขึ้นมานะ
แต่นี่ไม่ได้มองอะไรมาจากทางเราเลยนะครับ
คิดว่า แต่ลักษณะเนี่ยเหมือนโคนทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่ถือ ถืออะไรแบบเหมือนเหมือนเขาเพิ่งไปไล่กลับมาอย่างนี้ครับ
ใช่เหมือนเพิ่งไปสวนกลับมาครับไปทางนู้น
เฮ้ยไปตรงนู้นเพีย
เขาเดินดิเขาเดินใน
จ้องไว้จ้องไว้พี่
เขาเดินในที่มืดคนเดียวด้วยครับ
จ้องไว้
เออ
จ้องไว้
เดินไปมันเฮ้ย
ไม่มีไม่มีไฟฉายอะไรเลยนะครับ
ไปไหนแล้วพวก
เดินไปเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ไปไหนแล้วเดิน เดินหายไปแล้ว
เดินไปทางนู้นแล้ว
แค่ไปเรียก ไม่ต้องเรียกแล้วนะไม่ต้องเรียกแล้วนะ
โอ้ทุกคนครับตอนนี้มีลมพัดมาแบบ เบาๆนะ ทำให้ผมเนี่ยขนลุกมากๆเลย
เหมือนเจออะไรแดงๆด้วยครับ
เฮ้ยนั่นน่ะ
ฮะ
เจออะไรแดงๆไหม
อะไรแดงๆ
โอ้ผมว่ายังไม่เห็นเลย แต่ พี เอฟซีเขา
พีเอฟซีเห็นนะ
พี เอฟ ซี เขาบอกเขาเห็นอะไรแดงๆนะ
ให้ พี เอฟ ซี เห็นนะครับ
นี่นี่นี่เจอเจอแดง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 
เฮ้ย
แต่
ลอยลอยมาแล้ว
เจอแล้วทุกคน
เฮ้ยเนี่ยนั่นน่ะเฮ้ยพอเราไปนู่นก็ เหมือน แสงสีแดงเนี่ยตาม เนี่ยเรา
เศษไม้มันเยอะนะครับกองไม่ให้
พี เอฟ ซี เจอครับนี่นี่นั่นเห็นไหมทุกคน
ขาสั่นเลยครับ
เจอเจอเจอแล้ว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 
โหแสงสีแดงนี่ พี เอฟ ซี เจอก่อนนะครับ
ใช่ พี เอฟ ซี เนี่ยตาดีมากเลยนะทุกคนนะ
พี
ไม่เคยเข้าป่าเลยตาดีกว่าผมแล้วครับ
มาเจอด้วยตัวเองยังหลอนนะครับ
ไปไหนแล้วพวก
ไม่รู้เงิน
ไปไหนแล้ว
พอลา
ตรงนี้มันบางถวันนะ
ใช่พอลาคนให้ก็เมื่อกี้ยังมีแสงสีแดงมาครับทุกคน
ไม่เห็นเลย
มันหายไปแล้วพี่
หายไปแล้ว ไม่เจอแล้วครับ หายไปแล้วทุกคน เดี๋ยว
ไปไหนแล้ว
พี เอฟ ซี เป็นไงบ้างครับ
ถามความรู้สึกพี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้รู้สึกไงพี่
เฮ้ย
ฮะฮะ
น่ากลัวมากนะครับเหมือนเหมือนยังไม่ไปนะครับ
เฮ้ย
เหมือนยังไม่ไปครับทุกคนครับ
มันยังไม่ไปเหรอ
ยังมีเสียงดังอยู่บริเวณนู้นครับ
ผู้ ผู้ พี เอฟ ซี ก็ดีนะขนาดเราแบบ
ใช่
นี่
นี่เห็น
นี่
มา
ไหมทุกคน
นี่กลับมากลับมา
แล้วมาแล้ว
อ๋อกลับมาแล้วครับ
มาแล้ว
เหมือนหาอะไรสักอย่าง
ใช่เหมือนหาอะไรบางอย่างตรงนั้น
พี่ครับพี่หาอะไรครับ ได้ยินไหมครับ
สงสัยจะไม่ได้ยินนะพี่ เหมือนจะกวักเอามีดกวักเฮ้ย
เฮ้ย กวักกวักเรียกเราเหรอ
ใช่
ดูดู พี เอฟ ซี ถ้าเขากวักอย่างนี้ พี เอฟ ซี ห้ามลงเลยนะครับ
โอ้ใช่ห้ามลงนะพี่ ถ้าลงไปคือ โดนย่ำแน่ครับ
เสือจะไม่เจ้าไม่ ไม่กล้าลง
ไม่รู้ถ้าเป็นคนปกติ มาแบบนี้ต้องคุยกับเรานะ
ใช่ ถ้าเป็นคนที่แบบทำร้ายอย่างนี้ถ้ามาเจอเราก็ต้องคุยกับเรา
ใช่ถ้าเป็นคนชาวบ้านนะทุกคนนะ ต้องคุยกับเรานะครับแต่นี้ไม่มี
เดิน ทำไมเขาเดินที่มืดอยู่คนเดียว
ไม่มีการตอบโต้เลยครับ
อืม
หล่อ
มาทางนี้แล้วพี่ มาทางนี้แล้วครับ
ดูดู
เดิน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  พี่หาอะไรครับ ให้ผมช่วยหาไหมครับ
พี่ตีอย่าไปทายเยอะนะพี่
ใช่
ตรงนี้มัน
เฮ้ยมัน มันมันมาอะไรใต้ต้นใต้ต้นที่ห้างอ่ะใต้ห้างอ่ะ
เฮ้ยมันจะขึ้นมาเปล่า
มันไปไหนวะ
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย
อยู่ใต้ต้นไม้อะ
เนี่ยมันอยู่อยู่เนี่ย
ตกใจครับ นึกว่ามันจะขึ้นมา
อยู่ใต้ห้างอะ
วนเวียนอยู่แถวเนี้ย แจ็คเอาไงดี พี่ครับ ได้ยินไหมเนี่ยครับ เดินไปแล้ว
เดินไปแล้วเดินไปทางนู้นแล้ว
เดินเดินคนเดียว
เดินไปทางนู้น ชันนะครับทุกคนครับ
โอ้ย
ชันนะครับ อ๋อทุกคนดูครับ โหตอนนี้มีลมพัดมาด้วย ทำให้ผมเนี่ยขนลุกมากๆเลย
เป็น
ดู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 
บรรยากาศวังเวงมากเลยครับ
ทุกคน พอลา
เดินหายไปในความมืดเลย
พอลามาพอลาเข้าไปนี่ลมก็มาเลยนะครับทุกคน
ใช่พอเวลาเดินเลยไปปุ๊บลมพัดมาทันทีเลยนะครับนะ
ทุกทุกคนได้ยินเสียงไม้ไหมครับ ทุกคนทุกคนโอ้มีเห็นแสงไหมครับพอเราไปนู่นก็มีแสงแล้วครับทุกคน
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
นี่ เอฟ ซี เห็นไหมครับ
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ย
แดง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 
ดูนะ
เจอเจอเจอ เจอครับไฟแดงๆทุกคนดูฮะ
ไฟแดง เนี่ยมันลอยอะทุกคน มันไม่ได้ติดพื้นนะมันลอยนะทุกคน
ใช่มันลอย ไม่ได้ติดพื้นครับทุกคนครับ หายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมา
ดูทวนลม
มันวิบวับวิบวับแบบนั้นเลยครับ นะไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะครับ แต่ลักษณะเหมือนคนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะ ผมยืนยันเลย
ผมก็ว่าหมื่นคนพี่ เอฟ ซี คิดว่าหมื่นคนไหมครับเมื่อกี้
เหมือนครับแต่
แต่ให้ความรู้สึกแบบไหนน่ากลัวไหม
โอ้ หลอนมากเลยครับ
โอ้ให้ความแบบ
หลอนมากนะพี
เหมือน
ซี ก็บอกเลยนะครับทุกคน
เป็นคนครับได้ให้ความรู้สึกแบบน่ากลัวมากเลยครับเอฟ
ใช่
ซี ใช่ไหมครับ
เดินเดินเรียกไม่ตอบเลยครับ
โห
ใช่ขนาดเดินมาเรียกก็ไม่
เคย
ใช่
ตอบนะ
พี่ เอฟซี
เขา
เคยเจออะไรแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเจอครับ
นะ
มาลองด้วยตัวเอง
ตอนที่พี่ เอฟ ซี อยู่กรุงเทพเนี่ยเคยโดนผีหลอกไหมครับ
ผมไม่เคยก็เลยอยากจะมาลอง
ก็เลยอยากจะมาลอง
ใช่
อ๋อครับนะทุกคนจะประมาณนี้นะครับ
พี่ เอฟ ซี เจอเขานี้ <coughs> คิดว่าเจอของจริงไหม
ทีแรกก็นึกว่า แบบเตรียมมาหรือเปล่าพอมาเจอด้วยตัวเองโหยังหลอนเลยครับ
อืมนะทุกคนต้องมาเจอด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะเชื่อนะ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนครับ
ใช่ใช่
เขาเขาไม่มองขึ้นบนต้นไม้เลยครับ
ฮะ
อืม
เหมือนเขาไม่เจอเราอะไรสักอย่าง
ใช่เหมือนเขาไม่ไม่สนใจข้างบนที่เราอยู่เลยนะ
เมื่อกี้เราก็เรียกแจ็คก็เรียกผมก็เรียกพี่ เอฟ ซี ก็เรียกนะครับ
ใช่ครับนะ
พี่ เอฟ ซี ก็เรียกผมก็เรียกเรียกกันสามคนเลย
อืม แต่ไม่มีเสียงตอบรับจาก เสียงที่พวกผมเรียกไปนะครับ
เหมือนเขาจะไม่สนใจอะไรเลย
ใช่ใช่เหมือนจะไม่สนใจอะไรนะทุกคนนะ
จะว่าไม่ได้ยินก็ไม่ใช่นะครับ
ใช่
เหมือน เราเรียกก็เสียงดังอยู่นะ
ครับผม
เพื่อ
เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
ทีนี้มาเงียบกว่าเดิมครับ
มาเงียบเลยทีนี้ไม่มี
เฮ้ย
เสียงไม่มีอะไรเลยครับ
เหมือนเขาหาอะไรสักอย่างนะครับ
ใช่เหมือนหาอะไรบางอย่างเลย
พี่ครับต้องการอะไรไหมครับ
<coughs>
หิวไหมครับ
เฮ้ยเอาแล้วมันเอามีดเหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนจะชักมีดออกมาครับ
เฮ้ย
เรามีนั่งกระติก
เฮ้ยพี่แจ็ค นั่งไอ้ติ๊กเหรอมีไหม
น้องเต๊กไปไหนวะ อยู่ในป่าหาดูดู
นะ เราเอามาป้องกันตัวนะเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเขานะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นมาบนห้างเราเราก็จะยิงกับหนังสติ๊กนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ทำไงวะ
เฮ้ยเหมือนมันเรียกอะ
เฮ้ย
เหมือนกวักมือเรียก
ใครจะลงไป
ไม่อะ
ใครจะลงไปครับ
เอฟซีอยากลงไปเหรอ
ไม่เอา
ไม่ได้นะ <laughs> ลงไปไม่ได้นะ เอฟ ซี
ลงไปไม่ได้นะครับพี่เดี๋ยวผมจะลองโยนไฟแช็กไปนะ ว่าจะจุดไฟแช็กได้หรือเปล่า ครับทุกคนครับ
นั่น
เดี๋ยวผมจะลองโยนไฟแช็กไปนะครับ ดูหน้ากวักมือเรียกอีกแล้วครับ
ลอง
พี่ครับ หาอะไรครับ
พี่ลองถามนี่พี่
พี่ลองโยนพี่ เอฟ ซี ลองโยนไฟแช็ก
พี่ เอฟ ซีโยนไฟแช็ก
ให้เขา
พี่ครับ
เลย
เขามีความเชื่อว่าถ้าการโยนไฟแช็กนะครับ
พี่ครับ จุดไฟแช็กให้ดูหน่อยครับ ผมโยนไปนะครับ จุดไฟแช็กให้ดูหน่อยครับ
ลองถามแกว่าหิวข้าวเปล่าพี่
พี่หิวข้าวไหมครับ
ไม่สนใจครับ
ไม่สนใจไฟแช็กเราด้วย
ไม่สนใจครับ
เขามาเดินวงเวียนอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่เดินวนเดินเวียนอยู่แถวนี้นะ คนครับ นี่คนดูเลย คนดูเลยนะครับ เงียบกริบครับ ไม่มีเสียง ตอบรับครับ
เมื่อไหร่เขาจะไปครับผมกลัวครับ
โอ้
พี่ เอฟ ซี กลัวใช่ไหม ผมก็กลัวครับ
กลัวครับ
ไม่ใช่ไม่กลัวนะ
ถ้าคนเดินเขาเดินอย่างนี้ตลอดนี่ ไม่กล้านอน
คืนนี้คงนอนไม่หลับ
คงคืนนี้คงนอนไม่ได้แล้วครับนะเดี๋ยวเรา
แต่เราก็ไม่กล้าลงไปเราคงต้องอยู่ตรงนี้ทั้งคืน
ใช่ ใช่ครับ
เด็กเราก็ต้องรอจนว่าเขาจะไปนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยมีมีดนะอันตรายกับตัวเรานะครับ นะมีดที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นเขี้ยวเล็บก็ได้นะ จริงไหมพ่อ
ใช่ครับ
ผมคิดนะครับมาความคิดส่วนตัวผมนะ
เขายืนอะไรอะ
ไม่รู้ยืนทำอะไรตรงนั้นนะ เหมือนยกแขนไม่ขึ้นป่ะ
ไม่รู้ มึน แค่เขาเขากวักเรียกเราป่ะ แต่เขาก็กวัดกวัดเรียกทางนู้นครับแต่ไม่ได้มาหาทางเรานะ
พี่มาคนเดียวเหรอครับ พี่ครับ เขาไม่สนใจเลยครับ
ไม่ไม่
ไม่สนใจ
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องให้เข้าไปให้เข้าไป ให้ให้เข้าไปเลย ให้เขาเดินไปเลย เราอยู่เงียบเราจะไม่เรียกเรียกแล้วนะแจ็คนะ
ครับผม
ให้เข้าไปเลย นี่นะครับ เขาก็กำลังเดิน เข้าไปในป่านะครับ
มันหายไปไหนแล้วพวก
หายไปแล้ว
มันสุดตรงนี้หายทุกทีเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
นะ
พอถึงตรงนี้มัน
ผมจ้องมองตามตลอดนะพอสุดตรงนี้มันหายไปทุกทีเลยครับ
ใช่
เราไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ
แต่ แต่จะให้เราเดินลงลงไปตามเขาเราก็ไม่กล้าเดินนะครับ
ใช่ครับนะ
เราก็ต้องอยู่บนห้างส่องลงไปครับ แต่พอเราถึงจุดนั้น เขาก็หายไป
ใช่ทุกคนตอนนี้
ทุกครั้งเลยทุกครั้งเลย
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าใจผมเนี่ยสั่นมาก ปกติผมไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ใจผมสั่นมาก
อืม
ไอ้โบตอนนี้ใจสั่นมาก
ใจสั่นพีเอฟซีเป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
โหหลอนมากเลยครับ ไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่าครับ
ต้องคอยระวังตลอดเวลานะครับนะ
กลัวกลัวเขาจะปีนขึ้นมา
ใช่ ส่วนมากเนี่ยจะขึ้นมาไม่ได้พี่ เอฟ ซี
อ๋อ
มาไม่ได้ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่คนครับ
ถ้าเราไม่เรียกขึ้นมา ถ้าเราเรียกขึ้นมาสามารถที่ขึ้นได้นะพวกเสือสมิงเนี่ยพวกนี้
เหมือนแบบเราอนุญาตให้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าเราอนุญาตให้ขึ้นมา เขาสามารถขึ้นมาได้ อืม
โหน่ากลัวดีไม่ไม่เรียกขึ้นมาเมื่อกี้
ถ้าเมื่อกี้ พี เอฟ ซี หลุดปากเรียกขึ้นมานี่ ดีนะที่ พี เอฟ ซี ไม่หลุดปากเรียกขึ้นมา
ไม่เคยเดินป่าเลย
น่ากลัวมากๆครับทุกคนนะ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า หลอนเอาเรื่องครับ
แต่นี่ก็เริ่มเงียบเริ่มหายแล้วนะครับทุกคน
ไม่รู้
เงียบไปแล้วทุกคนนะตอนนี้
เรามองไปรอบๆก็ เริ่มเงียบบรรยากาศก็เริ่มเงียบลง
ใช่ ไม่พบไม่เจออะไรแล้วนะ
เหมือน เหมือนจะไปแล้วนะครับทุกคน พี เอฟ ซี เรื่องแบบ ใจยังแบบยังสั่นอยู่ไหม
น่ากลัวมากเลย
แต่นี่แบบเหมือนเหมือนจะจะไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ ดีแล้วอยู่ที่สูง
ใช่ดีที่
ถ้าอยู่ใกล้ๆโหหลอนกว่านี้
เราอยู่ที่สูงครับนะ ดีอย่างที่เราอยู่ที่สูง
แต่คืนนี้เราก็คงต้องนอนที่นี่นะใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่กล้าลงไปแล้วครับ
โอ้ ดู
คืนนี้เราก็ต้องนอนที่นี่แหละ
กะว่าคือ
อืม
พุกเบไว้ นอนที่นี่
เงียบไปแล้วครับ เงียบไปแล้วทุกคนนะ
โอ้ หมดเต็มเลยครับ
แต่ใครคุยกันวะโบ
เฮ้ย
ได้ยินเปล่า เหมือนเสียงคนคุยกันนะครับทุกคนครับผมได้ยินครับ ดังมาจากทางนู้น
แต่ทางนู้นก็มีแต่ป้านะพี่แจ็ค
ใช่ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ผมได้ยินเสียงคนคุยกันครับ นะไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า
เรือจะเป็นสิ่งลมป่ะพี่แจ็ค
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ผม เดินป่ามาก็หลายวันอยู่ทุกคนนะ ก็ พอรู้อยู่นะครับนะ เสียงลมเสียงอะไรเสียงสัตว์ป่าหรือว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ
ผมไม่ได้ยินเลยครับ
พี เอฟ ซี ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
ใช่นะตอนนี้ พี เอฟ ซี ไม่ได้ยินนะครับทุกคนผมได้ยินคนเดียวนะ
ผมก็ไม่ได้ยินนะครับ
ไม่รู้ว่าพี่ พี เอฟ ซี เนี่ย ที่ดูอยู่ได้ยินหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ยินเหมือนผม ว่าช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันนะครับกระซิบกันนะ
เดี๋ยวผมจะเงียบฟังสักหน่อยครับว่าได้ยินอะไรไหมครับทุกคน
แมลงก็เยอะ
ใช่
ได้ยินไหมเฟฟดิ
เงียบมากเลย
เอ๊ะ
เงียบไปแล้วตอนนี้เงียบไปแล้ว
อ๋อเงียบเลยนะครับ
ไม่ได้ยิน
มีแต่เสียงจิ้งหรีดแล้วก็เสียงลมนะครับพัดมานะ อืม นะตอนนี้เนี่ยได้ยินแค่แค่นั้นเอง นั่นนั่นนั่นเสียงคนหัวเราะ ทางนู้นทุกคนชัดไหม
นู้นเหรอ
ข้างหลังเสียงคนหัวเราะชัดครับ
ทุกคนได้ยินไหมครับ
ฮ่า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 ผมได้ยินชัดเลย
ไม่ไม่เห็นได้ยินเลยนะ ได้ยินไหม
เดี๋ยวลองเงียบอีกรอบ เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วครับทุกคนครับ ฮะ ผมคิดว่า สิ่งที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ ยังไม่ไปไหนแน่นอน ยังคงวนเวียนอยู่นะ บริเวณป่าตรงนี้นะครับ นะ แน่นอนครับ
โอ้ แล้วคืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ยโอ้
สงสัยคงจะไม่ได้นอนนะแต่ถ้าเราเปิดกล้องอย่างนี้ไว้ทั้งคืนก็ไม่ได้นะครับ แบตไม่พอแน่ครับไฟฉายก็จะหมดนะ
โอ้
น้องต้องเซฟไว้นะครับ ครับทุกคนนะ ถ้าเราเจออีกเราจะรีบถ่ายให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นไปพร้อมกับ เราทั้งสามคนเลยนะครับนะ ได้เห็นไปพร้อมกับผมแล้วก็ พี เอฟ ซี นะครับนะ นะตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว แต่ผมคิดว่า ยังไม่ไปไหนแน่นอนยังวนเวียนอยู่ณบริเวณป่าตรงนี้แน่นอนครับ
ว่าถ้ามาอีกครั้งเราจะถ่ายทุกคนดูนะครับ
อืม
วันนี้เราขอปิดกล้องก่อนไหม
ใช่เดี๋ยว ผมต้องขอปิดกล้องตรงนี้เลยนะครับนะ แต่ถ้าเจอผมจะรีบเปิดกล้องเนี่ยให้ทุกคนได้รับชมเลยนะครับนะ แต่ถ้าไม่เจอแล้วก็ขอปิดกล้องตรงนี้เลยนะครับ
เพชรตีวันหลังจะมาอีกไหม
โอ้ไม่กล้ามา
พี เอฟ ซีไม่กล้ามาแล้วนะ
น่ากลัวมาก
โอ้
ครับทุกคนครับนะ
ได้
ไม่รู้ว่า ตอนเช้าขึ้นมาจะมาอีกเปล่า โห น่ากลัว
ใช่ถ้าถ้าเช้าแล้วเนี่ย
ได้
พี เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวแล้วครับนะถ้าคือเวลาเช้าแล้วเนี่ยเราปลอดภัยแล้ว ใช่ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้แล้ว อืม
ถ้างั้นวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราทั้งสามคนก็ขอตัวลาแค่นี้นะทุกคนครับ แต่ถ้าเจอจะรีบถ่ายนะครับ